กลนคร
ครับผม
สอง พ่อค้าแม่ค้า ชาวอำเภอเต่างอย ทุกคนคือเจ้าภาพร่วมในครั้งนี้ ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยความภาคภูมิใจ
นี่นะครับผม
ของ
จับผ้ากันแล้วนะ
อาชีพพ่อค้าแม่ค้าที่ได้ร่วมสละทรัพย์ เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นพระพุทธบูชาต่อพระธาตุกัสสปะชัยมงคลในครั้งนี้ สาธุบุญค่ะ
สาธุบุญด้วยกันนะครับผม FC
สำหรับท่านใดที่จะร่วมเพื่อเป็นเจ้าภาพผ้า เพื่อเป็นการถวายปัจจัย ให้หงายผ้าขึ้น ให้ชูผ้าขึ้นเหนือหัว แล้วให้แผ่ ไม่ใช่จับแบบนี้นะคะ สองด้าน
นี่นะครับผม FC สาธุบุญด้วยกันเด้อ
จับ
ผม
เอาผ้าชูขึ้นสู่ท้องฟ้า เพื่อที่จะเป็นการบูชาต่อองค์สักกะเทวราชเจ้า คือองค์อินทาธิราชเจ้า เพื่อที่จะเป็นการบูชาต่อเทพยดาเจ้า เหล่าเทวาทุกท่านทุกพระองค์ ท่านใดที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพ ให้เอาเงินใส่ไปในผืนผ้า แล้วเราจะนำเงินเพื่อบูชาต่อพระธาตุกัสสปะชัย
กัสสปะกันนะครับ FC นี่นะ
สาธุ
สาธุบุญด้วยกันนะครับผม
ให้ทุกคนได้ร่วมนะคะ ผู้พูดได้เดินทางไป
สวัสดีจ้า
เรียกว่าร่วมบุญจากพ่อค้าแม่ค้า ทุกตลาด ไม่ว่าจะเป็นเต่างอย ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสกลนคร เพราะฉะนั้นวันนี้ความสำเร็จให้ทุกคนสวดอิติปิโส เชิญค่ะ อิติปิโสภควา เชิญค่ะ ทุกคนสวดร่วมกันนะคะ
ด้วยกันนะ สาธุ สาธุบุญด้วยกันนะครับผม
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุบุญด้วยกันนะครับ FC นี่
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะธัมมะสารถี สัตถา เทวะมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ปะฏิปันโน ภะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ ต่อเลยนะคะ สำหรับสามรอบของการแห่ เพื่อที่จะบูชาต่อพระกัสสปะ พระพุทธเจดีย์กัสสปะชัยมงคล วันนี้ขอให้ทุกท่านได้อธิษฐานจิต แล้วขออธิษฐานจิตถวาย เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ต่อพระธาตุกัสสปะชัยมงคล เพื่อบังเกิดความเป็นสิริมงคลต่อตัวท่านเองและต่อครอบครัว เป็นครั้งแรกของการบวงสรวง และเป็นครั้งแรกของการแห่ผ้ารอบองค์พระธาตุกัสสปะชัยมงคลวันนี้ ขอบังเกิดความเป็นสิริมงคล ขอบังเกิดความเจริญรุ่งเรือง ขอบังเกิดความร่มเย็นเป็นสุขให้กับเหล่าลูกหลานที่ได้มาร่วมงานในงานสมโภชพระพุทธกัสสปะชัยมงคลในครั้งนี้ให้เป็นสิริมงคลโดยทั่วหน้า
สาธุ สาธุเด้อ FC เด้อ สาธุบุญด้วยกันนะครับผม อาสบัติเลยนะครับผม FC นะ ทางบ้านกันด้วยนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สาด้วยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ ให้มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม สาธุบุญด้วยกันนะครับผม สาธุบุญด้วยกันนะครับผม FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้นะ มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม นี่นะครับผม สาธุบุญด้วยกันนะครับ FC น่ารักทางบ้านกันด้วยนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ที่เข้ามาดูคลิป ที่เข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับ ที่ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ คุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทางบ้านกันด้วยนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ สาธุ สาธุบุญด้วยกันนะครับผม สาธุบุญนะครับผม สาธุบุญด้วยกันนะครับ FC นะครับผม
ท่านใดที่จะต่อยอดผ้านะคะ
สาธุบุญด้วยนะครับผม
ท่านใดที่จะต่อยอดผ้า ท่านใดจะต่อยอดผ้าเชิญค่ะ
สาธุบุญ
ท่านใดที่จะต่อยอดผ้านะคะ
กันนะครับ
ให้ทุกคนได้นำเอาปัจจัย เดี๋ยวหนูจะเอาขัน ขอขันหนึ่งใบค่ะ
บุญด้วยกันนะครับ
ขอขันให้หนึ่งใบ
นะครับผม สาธุ สาธุนะครับ
ขอขันหนึ่งใบค่ะ มีขันไหม ขอยืมขันหนึ่งใบค่ะ
สาธุ สาธุบุญด้วยกันนะครับผม
นะคะ
ตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม สาธุบุญด้วยกันนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทางบ้านกันด้วยนะครับผม
ท่านใดที่จะต่อยอดผ้านะคะ ท่านใดที่จะต่อยอดผ้า ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ต่อ เดินเลยค่ะ เดี๋ยวหนูเดินก็ได้ ใส่ลงไปเลยค่ะ เชิญ
สาธุ สาธุ
ครูสุธรรมเริ่มต้นที่ 1,000 นะคะ ครูสุธรรมแยกงามนะคะ เริ่มต้นที่ 1,000 ท่านใดที่จะต่อยอดผ้านะคะ เชิญค่ะ ท่านใดที่จะต่อยอดผ้า ถวายเป็นพุทธบูชา